คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม แต่ถ้าอยากรู้อะไร แอดไลน์เฮียมาได้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับเว็บ Sclub หนึ่งหกแปด นะครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย พี จี กันให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีกันอีกครั้งนึงนะครับผมก็อยู่กันกับเฮียกล้วยนะครับวันนี้ก็มากับช่วงเกมใหม่มาแรงนะผมเกม Sun and Moon นะเป็นเกมสล็อตมาใหม่มาแรงเลยครับผมเป็นเกมสล็อตค่าย พี จี มันเว็บ Sclub หนึ่งหกแปดนะมันจะออกดีออกโลนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมทุนเฮียก็มีอยู่ สามหมื่น นะจะเป็นรอบละสองร้อยครับผมหมอดูหน่อยละกันว่าเกมใหม่มันจะดีขนาดไหนนะตอนนี้เราก็ bet ไปก่อนนะผมสวยงามครับผมมาก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวมารอดูกันทุนจาก สามหมื่น นะครับผมมามาขอดูหน่อยเกมใหม่มันจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมที่สังเกตได้เลยมันแบ่งเป็นสองซีกนะซีกซ้ายซีกขวานะผมพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะอ่าเราก็แบ่งอ่าถ้าเป็นพระอาทิตย์เราก็จะได้ตัวคูณอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าเรามีสิทธิ์เข้าฝั่งขวาด้วยนะผมไม่ได้ออกซ้ายอย่างเดียวนะเป็นแนวใหม่ดีนะครับผมเออก็ได้เรื่องอยู่ก็ได้เรื่องอยู่นะไปครับผมไปครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวรอดูการเกมใหม่มันจะออกดีขนาดไหนนะตอนนี้เราก็หมุนไปก่อนตอนนี้เราก็หมุนไปก่อนครับผมยังไม่ออกยังไม่ออกไม่เป็นไรไปกันต่อ scatter สามตัวนะผมเกมนี้นะยังไงครับยังไม่เข้ายังไม่เข้ามาไหมยังไม่มายังไม่มายังดีอยู่ไม่เป็นไรเอ้ยยังไงอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเท่านั้นมาเลยหรือเปล่ามาเลยหรือเปล่าเข้าไหมเข้าไหมยังไงเราอีกแค่ตัวเดียวมาดีครับผม scatter มาจนได้ scatter มาจนได้โอ้มันเกินไปโอ้มันเกินไปครับผมสิบ free spin เดี๋ยวเรามารอดูว่าผมจะออกขนาดไหนคูณหกคูณหกสองฝั่งคูณหกสองฝั่งฝั่งไหนก็ได้ชนิดคูณสิบคูณแปดครับผมขอมาก่อนหัวสวยงามมาก่อนสิบสองมาดีครับสามพันแปดเอาละทุกคนกำไรมาแล้วกำไรมาแล้วสวยงามนี่ฝั่งซ้ายคูณสิบฝั่งขวาคูณสิบสองตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมมีเข้าไหมมีเข้าไหมยังไม่มีไม่เป็นไรคูณสิบสี่คูณสิบหกครับผมยังไงสวยดีอย่างนี้สวยดีมาอีกสามพันหกครับผมเออ คูณยี่สิบไปแล้วนะตอนนี้นะดูกันเอาได้เรื่องอยู่ครับผมไปกันต่อเรื่อยๆไปกันต่อเรื่อยๆยังไงยังไม่มาไม่เป็นไรครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงเราสวยงามมาอีกพันสามมาอีกพันสามดูกันเอาทุกคนแป๊บเดียวกำไรมาแล้วหกพันนะเกมใหม่เอาเรื่องเลยนะผมบอกไว้เลยนะใครที่ยังอยากเล่นตามเฮียกล้วยนะครับผม add ไลน์เฮียกล้วยมานะครับผมดูกันเอาดูกันเอาโอ้โหแป๊บเดียวโบนัสแตกมาแล้ว แปดพันเจ็ดร้อย นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม